สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปรับการเรียนเป็นรูปแบบเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาผ่อนปรนการวัดผลให้กับโรงเรียนที่หยุดการเรียนการสอนชั่วคราวจากเหตุปะทะบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อให้การเรียนรู้ของเด็กไม่สะดุดติดตามรับฟังจากช่วงเคาะข่าวเล่าประเด็นค่ะ
จากสถานการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ส่งผลกระทบต่อประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายแดนเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะนักเรียน ครู รวมไปถึงโรงเรียนก็ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวเช่นเดียวกัน ทำให้ต้องหยุดการจัดการเรียนการสอนชั่วคราว นายพิเชษฐ์ โพภักดี เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกล่าวว่า สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือ สพฐ.ได้จัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์ดังกล่าว ในรูปแบบเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา หรือ Anywhere Anytime โดยนักเรียนที่พักอาศัยอยู่ที่บ้าน สามารถเรียนรู้ตามรูปแบบที่เหมาะสมกับบริบทพื้นที่ ส่วนนักเรียนที่อาศัยอยู่ในศูนย์พักพิง จะจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย โดยบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานทางการศึกษาในพื้นที่ รวมทั้งสพฐ.ยังได้จัดชุดการเรียนรู้เสริม ระหว่างช่วงหยุดเรียน เพื่อให้การเรียนรู้ของนักเรียนไม่สะดุด และป้องกันไม่ให้นักเรียนหลุดออกจากระบบการศึกษา
ดูแลเรื่องการเรียนการสอนในเชิง anywhere anytime นะครับบางโรงเรียนที่เด็กต้องไปอยู่ที่บ้านตัวเองเราก็มีการเรียนการสอนอีกรูปแบบหนึ่งสำหรับเด็กที่มาอยู่ที่ค่ายพักพิงเราก็ มีรูปแบบการจัดกิจกรรม ที่หลากหลายนะครับโดยความร่วมมือร่วมใจของหน่วยงานการศึกษาในพื้นที่ซึ่งเราก็ทำงานในลักษณะที่เรียกว่า Move One Team ครับกระทรวงศึกษาธิการที่อยู่ในพื้นที่แต่ละจังหวัดนั้นทำงานร่วมจิตร่วมใจกันไม่ว่าจะเป็นทาง เขตประถมมัธยมศึกษาธิการจังหวัดสกรนะครับแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยด้วยนะครับที่อยู่ในพื้นที่ก็ได้มาช่วยดูแลมีนักเรียนนักศึกษามาช่วยกันครูบาอาจารย์นะครับก็เป็นที่น่ายินดีว่าการที่พวกเราได้ร่วมมือร่วมใจกันเนี่ยทำให้การเรียนรู้ไม่สะดุด ไม่หยุดนิ่งนะครับก็ทำให้นักเรียนก็ผ่อนคลายความกังวลใจทำให้ผู้ปกครองได้ผ่อนคลายความกังวลใจไปในระดับหนึ่งนะครับ
เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกล่าวเพิ่มเติมว่า ยังได้ผ่อนปรนการวัดและประเมินผล เพื่อลดความกังวลของนักเรียนและผู้ปกครอง หากสถานการณ์เริ่มคลี่คลายลงแล้ว จะเร่งกลับสู่การจัดการเรียนการสอนเต็มรูปแบบ พร้อมพิจารณาขยายวันสอบในพื้นที่เสี่ยง และจัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้ให้เหมาะสมด้วย
วันนี้ก็นำเรียนว่าการวัดประเมินผลก็ยืดหยุ่นด้วยนะครับซึ่งเราได้พูดกันไปก่อนหน้านี้แล้วว่าการเรียนการสอนยืดหยุ่นในสถานการณ์อย่างนี้แล้วก็การวัดประเมินผลก็ยืดหยุ่นเช่นเดียวกันนะครับเพื่อให้ทุกคนทุกท่านได้สบายใจนะครับว่าถึงจะมีวิกฤตเราก็ยังดูแลเรายังมีโอกาสในการที่จะได้เรียนรู้
สถานการณ์ความไม่สงบบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด ขณะที่หน่วยงานด้านการศึกษา ยังคงต้องเดินหน้ามาตรการดูแลนักเรียนและครูอย่างต่อเนื่อง เพื่อไม่ให้การเรียนรู้หยุดชะงัก ปุริมพัฒน์สอนการ รายงาน